โอ้บีมเรามีความสุขมากเลย เราได้ออกมาเที่ยวหน้าหมู่บ้านด้วย
ท้องเด้งเลย
<laughs> สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองใช้รถเข็นที่แม่บีซื้อมาใหม่นะ ไม่รู้แม่บีเขาซื้อมาทำอะไร
อย่าเพิ่ง
กลางก่อนกลางก่อนอ๋อกลางอย่างงี้ใช่ไหม อ่าอ่ะ
แม่อุ้ม
อ่าบีบีบีอุ้มมันขึ้นไป
ว่ารถเข็นเราจะรับน้ำหนักได้เท่าไหร่
น้องไม่ต้องใส่รองเท้าเขานั่งเหรอ
อ่าใส่เท้านั่งไปเลย แต่บีมต้องคอยจับถังทองด้วยนะแม้นถังทองกระโดดลงนะ
บีมนี่หนักยี่สิบสามกิโลนะ พี่ถังทองก็
จับไว้จับถังทองไว้ด้วยอ่า
โอ้พี่ถังทองนี่มีสิบกิโลได้ไหม
สิบกิโล สามสิบกิโลครับ นี่รับน้ำหนักอืมเดี๋ยวเราจะลากไปหน้าหมู่บ้านอ่า อ้าวไป
ไปครับ แจ๋วอ่ะ
<laughs>
นี่แบบว่าไม่ต้องเดินไงถังทองแบบไม่เหนื่อย
อ่า บีมปล่อยก็ได้อย่าอย่าเพิ่งไปกอดถังทอง ถ้าดูดูแล้วแบบมันทำท่าจะกระโดดลงอ่ะ ค่อยกอดมันไว้อ่า
เพราะถังทองสามขาเดินไม่ถนัดนะ ขาออกมานั่งเล่นอย่างนี้
อ่า เดี๋ยวเราจะเข็นไปหน้าหมู่บ้านเลยไป เหมือนแบบว่าเดินออกกำลังกายไปในตัวนะ
ลองชมวิวพาถังทองมาชมวิว
<laughs> ดูนะดิ ทองบอกเอ๊ะดีใจวันนี้ได้ได้ออกมานั่งรถเล่นนอกบ้าน
เดี๋ยวถังทองติดใจทำไงอ่ะให้พาไปทุกวัน
<laughs> ลื่นไหมหรอลื่นไหม
ลื่นลื่น
เดี๋ยว ใช้ได้ใช้ได้
นี่แบบว่าใช้แบบว่าเอาไปแบบขนกระเป๋าเดินทางได้เนาะ
อ่า
เราไปเที่ยวขนขนมเสบียงอะไรเงี้ย
เป็นไงบีมดีไหม
ขับ
<laughs>
ขับได้
โอ้โหมีความสุขจริงๆทั้งถังทองทั้งบีม
แม่ลากนี่ก็ไม่ได้เหนื่อยนะ
เออ
เหมือนดึงธรรมดาพอล้อเขาลื่น
ดึงเบาๆ เออ อ่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงหน้าหมู่บ้านแล้วครับโอ้โห เป็นไงบีมเพลินไหม <laughs> โอ้โหมีความสุขจริงๆเพลินเลย ทองเจอหมาตัวใหญ่แล้วตอนเนี้ย
เจอเจ้าถิ่น
หมาเจ้าถิ่นครับนอนอยู่นู่น
เหมือนมันมองอิจฉา
ไม่รู้ว่ามันเห็นถังทองไหมนะไอตัวนี้ปลาเรียกมันว่าแมวน้ำ หน้าเหมือนแมวน้ำ เอาลองอิดอิดแล้วอิดอิดแล้ว อิดอิดทำไมไม่ต้องอิดอิดเดี๋ยวมันก็กัดเอาหรอก
อย่าอย่า
ไม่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 เป็นไรนี่เดี๋ยวบัสจะกันให้อยู่กันท่าให้ อย่าอย่าโดดลงนะ
อย่า อย่าอย่า
จับไว้ลากออกไปดิลากออกไปดิ
อย่า
บีมล็อกไว้
อย่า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  อ้าวนะอย่า
<laughs>
อย่าอย่า
ไม่มาไม่มาไม่วิ่งมาไม่วิ่งมา
อย่า
ทำซ่าทำซ่าโธ่
อย่าอย่า
อ่าเราจะไปดูวิวฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาดีแม่บีเอาฝั่งไหนดี ฝั่งขวาใช่ไหมอ่า ตอนนี้เรามาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอุ้มถังทองออกมาแต่ต้องให้แม่คอยคอยดูด้วยเดี๋ยววิ่งออกถนน พาถังทองออกมาวิ่งเล่นนอกหมู่บ้าน
นั่ง
เป็นไง ได้เหงื่อมาได้ออกกำลังกาย <laughs> โอ้โห อ่ะ ให้แม่บีอุ้มถังทองออกมาไม่รู้ถังทองจะวิ่งออกถนนเปล่า
โอ้ย อ้วน อย่าออกอย่าออก
<laughs>
ตัวอ้วนจังเลย
อย่าออก เอ้ย
ไม่ไม่คนอยู่คนอยู่
นี่
ไม่ต้องไปไกลถังทองเดี๋ยวรถชนเนี่ยมันมีถนนมีรถเห็นไหม อ่า
อย่าอย่าอย่า
บีม
ปล่อยปล่อย
เดี๋ยวบีระวังนะมันตกมันตกน้ำพิธีงานงอกเลยนะ
อุ้มมันอุ้มอุ้มไปตรงนั้น
นี่น้ำลดนะฮะ
ใช่
ความจริงน้ำขึ้นเยอะกว่านี้นี่
น้ำลดน้ำลด
เออนี่น้ำแห้งไป ดูซิมีปลาไหมหน้าหมู่บ้านเราโอ้โอ้มีมีนี่น้ำกับเพื่อมน้ำกับเพื่อม ไปไหนถังทองไปไหน ปล่อยให้ถังทองเดินเล่นก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับบ้าน ไปเดี๋ยวพาเข้าบ้านแล้วถังทอง จ้องแต่จะลงถนน สมมุตินี่คือป้ายรถเมล์นะครับเราแวะรับ
มามาไปได้
ขึ้นรถก่อน ระวังระวังนะระวังระวังรถไหลนะระวังรถไหลนะ
ทองมันเหนื่อยแล้ว
อ่ะจับมันไว้ก่อนบีมจับไว้ก่อนเดี๋ยวมันตื่น
นั่ง
ไปเข้าบ้าน หอบแฮก
เหนื่อยแล้วไง
พาพามาวิ่งเล่นหน้าหมู่บ้าน
วิ่งยังไม่ถึงห้านาทีเลย ว่าแล้วเขามีสามขา
ใช่ถังทองมีสามขาแก่แล้วสิบปีแล้ว
ไปแล้วครับ
ดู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 เออดูหมาหมาเจ้าถิ่นหมาเจ้าถิ่น
โอ้ ไหล
ว้าว <laughs> สนุกสนานสนุกสนานครับ ไปเดินทางกลับบ้านครับ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะเดินเล่นชอบ โอ้บีมเรามีความสุขมากเลยเราได้ออกมาเที่ยวหน้าหมู่บ้านด้วย
ท้องเด้งเลย
<laughs>
ไอ้ทองไม่เคยออกมาเลย
ใช่
ถังทองอยากรู้ว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง
ขึ้นเนินดิทำไมไม่พาขึ้นเนินนะจำเนิน
หนักไงขึ้นเลย
<laughs>
พักเหนื่อย
เป็นไงบีมสนุกไหม อ่ะโอเคตอนนี้เราก็ถึงสวนหย่อมหน้าบ้านแล้วแล้วครับเดี๋ยวปล่อยถังทองวิ่งเล่นตรงนี้ต่อ ให้แม่บีเข็นขึ้นไปเลยนะเนินนะ ขึ้นไหวไหม ฮึบ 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 อ๋อขึ้นแบบสบายสบาย
แต่บีมก็ลงไปก่อนดิ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไม่อยากออกแล้ว
เดี๋ยวแม่ค่อยพามันลง
ทองบอกไม่อยากวิ่งแล้วบีมฉันเหนื่อย ฉันหอบแฮกแฮกแฮกแล้วเนี่ยบีมฉันเกแล้ว ฉันหมดแรง ฉันหมดแรง
น่าจะเหนื่อย
ไปไหนอะถังทองวิ่งตามรถเข็น เอาถังทองเดี๋ยวเอาถังทองเข้าบ้านแล้วถังทองบอกไม่ไหวเหนื่อย
ถังทองคงคิดอะทำไมไม่เอาขึ้นรถ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันของขึ้นเลย
ของขึ้นเลยบีมบอก
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.